สวัสดีครับ ครัวหนึ่งแล้วแต่จะคิดนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู น้ำพริกปลาทูแห้ง ผักสดนะครับ ในเมนูของหมวดของอาหารคลีนนะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารคลีนกันนะครับ เผาผลาญแคลอรี่นะครับ วัตถุดิบเราก็มีประมาณนี้นะครับ เรามาชมกันเลยนะครับ เริ่มจากเราคั่วพริกครับ คั่วให้จนหอมได้ที่ครับ เรานำปลาทูลงมาทอดครับ ระหว่างเรารอปลาทูสุกนะครับ เรามาโขลกพริกรอเลยครับ เราโขลกแค่พอหยาบนะครับ พักรอไว้ก่อนนะครับ รอแกะปลาทูใส่ครับ เราได้ปลาแล้วมาแกะปลาใส่กันเลยครับ หลังจากได้เนื้อปลาแล้วเรามาโขลกกันเลยครับ โขลกได้ที่โขลกแค่พอหยาบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงครับ น้ำมะนาวครับ ผงนัวครับ ตัดน้ำตาลครับ น้ำปลาครับ ตามด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อยครับ เราได้แล้วนะครับ น้ำพริกปลาทูแห้งครับ เสร็จแล้วนะครับ น้ำพริกปลาทูแห้งครับ ผักต้ม ผักสด นะครับ เป็นเมนูอาหารคลีนนะครับ อาหารคลีนสำหรับคนรักสุขภาพนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปจนจบ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ช่องครัวหนึ่งแล้วแต่จะคิดจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ